ทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านมาดูข่าวประชาสัมพันธ์นะครับคือในส่วนของทุกๆปีเนี่ยหลังจากที่เราผ่าน ฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาก็อาจจะมีการจัดงานขาย ซึ่งในงานขายเหล่านี้ก็จะเป็นลักษณะของการนำเอาสินค้าดีมีคุณภาพมาจัดรายการพิเศษให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นรายการลดแลกแจกแถม ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเราก็มีรายละเอียด พี่น้องเกษตรกรที่ต้องการปัจจัยการผลิต วัน ที่ 27 และ 28 พฤษภาคมนี้ เรามีการจัดงานขายที่ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิง ย้ำนะครับ 27-28 พฤษภาคมที่ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิง จากนั้นในวันที่ 29 และ 30 พฤษภาคม เราก็มาพบกับรายการพิเศษ การจัดงานขายของธนาของพฤกษาพันธ์ห้วยสะท้อน ในส่วนของวันที่ 29 และ 30 พฤษภาคมที่ พฤกษาพันธ์ห้วยสะท้อน ถัดมาครับในส่วนของวันที่ 30 และ 31 พฤษภาคม ก็พบกับการจัดงานขายของธนาทรัพย์การเกษตรมะขาม พี่น้องเกษตรกรครับในส่วนของรายการพิเศษตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นใน2ลักษณะก็คือเป็นรายการ ลดแลกแจกแถมส่วนหนึ่ง กับในส่วนที่2ก็จะเป็นการลุ้นรางวัลประจำปีสำหรับมอบรางวัลให้กับผู้มีอุปการะคุณ ในส่วนของรายการพิเศษผมยกตัวอย่างเช่น รายการ3แถม1รายการ5แถม1รายการ10แถม2หรือ10แถม1ก็จะเป็นส่วนของ บริษัทที่จะมอบให้กับ ผู้มาซื้อสินค้า ส่วนรายละเอียดนั้นเราก็รอคำยืนยันจากบริษัทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ประเด็นนั้นอยากจะนำเรียนว่า กรณีรายการพิเศษเช่นรายการ3แถม1เนี่ย ก็จะมีเฉพาะวันงาน ที่สาขานั้นจัดเท่านั้น ในบางสาขาที่ไม่ได้จัดงานก็จะมีรายการพิเศษต่างหากที่อาจจะแตกต่างกันออกไป นี่เป็นประเด็นรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม สารปรับสภาพดินไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์เคมีปุ๋ยเคมีหรือจะเป็น ในส่วนของกลุ่มปัจจัย ในกลุ่มของธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม และก็ในส่วนของ สารเคมีต่างๆบริษัทที่จะเข้าร่วมนั้นมีมากมายทีเดียวนะครับไม่ต่ำกว่า 20-30 บริษัท ซึ่งผมเองก็จะไปประจำอยู่ในแต่ละสาขาตามรายละเอียดดังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่ 27 และ 28 พฤษภาคมที่ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิง วันที่ 29 และ 30 พฤษภาคมที่ พฤกษพันธ์ห้วยสะท้อนและ วันที่ 30 กับ 31 พฤษภาคมที่ธนาทรัพย์มะขามพบกันนะครับกับรายการพิเศษจากในส่วนของการจัดงานขายในครั้งนี้ โดยในส่วนของทุกๆบริษัทที่อยู่ในรายการวิทยุของเรานั้นก็จะไปร่วมงานอยู่แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของบริษัทอื่นๆต่างๆนะครับที่อาจจะไม่ได้อยู่ในรายการแล้วก็มาร่วมสนับสนุนเช่นเดียวกัน ในส่วนของช่วงนี้นะครับถ้าเราจะพูดถึงพี่น้องชาวสวน เราในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยประเด็นคำถามก็คือ รอน้ำฝนครับ ก็คาดการณ์นะครับเราลองไปดูประเมินคาดการณ์ว่าเราพอที่จะเริ่มเห็นแนวโน้มว่าฝนจะตกใน จันทบุรีเราหรือในระยองหรือจังหวัดตราดเนี่ยมันก็อาจจะเห็นภาพเล็กน้อยในวันที่ 3 4 วันที่ 4 พฤษภาคมหรือวันที่ 5 พฤษภาคมเนี่ยพอไปดูคาดการณ์อากาศก็เริ่มอาจจะเห็นฝนฟ้าลงมาบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นความหวังของเราคือเรื่องของการพยากรณ์การคาดการณ์เนี่ยมันก็ต้อง 2-3 วันนะครับมันถึงจะแม่นยำกว่านี้ นี่คือในส่วนของประการแรกสำหรับข้อมูลที่ท่านต้องการในเช้าวันนี้ ส่วนต่อมาครับเป็นประเด็นคำถามว่าแล้วในส่วนของไม้ผลเนี่ยกรณีการเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จในระหว่างการเก็บเกี่ยวผลผลิต แล้วก็หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ย เราควรจะจัดการอย่างไรพี่น้องเกษตรกรครับผมก็ต้องนำเรียนอย่างนี้ว่ารายละเอียด มันเป็นเรื่องของ พื้นฐานคือ เราต้องเข้าใจครับว่าน้ำต้นทุนเรามีเพียงพอหรือไม่สภาพพืชหรือไม้ผลของเราเป็นอย่างไร และ ปัจจัยการผลิตที่เราควรจะใส่เข้าไปควรจะใส่ในเวลานี้หรืออาจจะรออีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันในสาระในวันนี้ครับ ช่วงนี้ฝากสิ่งที่ดีๆสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา 500-800 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา 300 กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อแล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
2,000นะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ สีเนอก้อน2,000นาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้สีเนอก้อน2,000 สวนฉันก็ใช้สีเนอก้อน2,000ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ขณะนี้พี่น้องชาวสวนจะพบว่าผลของทุเรียน เงาะ ลำไย มังคุด หรือผลไม้อื่น ๆ จะชะงักการเจริญเติบโต ถ้าต้นเกิดการแตกใบอ่อน หรือขาดความสมบูรณ์ โดยจะแสดงอาการน้ำแดง หูแดง ผลบิดเบี้ยว และหลุดร่วง
อาการนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยสูตรขยายผลจากทีมเกษตร ใช้ดีไนเตรตที่อัตรา 100 ซีซี ผสมน้ำ 200 ลิตร รวมกับโมฟรุต 300 ซีซี ปุ๋ยยูเรีย 4600 300 กรัม และสารจับใบซูเปอร์แอคชั่น 200 ซีซี ฉีดพ่นที่ผลใบทุกๆ 10-15 วัน จนผลโตเต็มที่
โมฟรุตดีไนเตรตและซุปเปอร์แอคชั่นสินค้าคุณภาพมีจำหน่ายที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา 2-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงนำเอาคำถามและก็ ข้อสงสัยรวมถึงการขอคำแนะนำนะครับว่ากรณีในสภาวะอากาศเช่นนี้เนี่ย ทุเรียนคือเป็นทุเรียนเป็นหลักครับเพราะว่าทุเรียนเราบางสวนเนี่ยเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว ในส่วนของมังคุดรุ่นแรกหมดแล้วแต่ยังเหลือรุ่น2ซึ่งยังไม่หมด ฉะนั้นในประเด็นคำถามเนี่ยมันจะมีแบ่งออกเป็น3กลุ่มหลักๆก็คือกลุ่มที่ทุเรียนที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะจัดการอย่างไร กลุ่มที่2ก็คือในระหว่างนี้เนี่ยเราก็ยังเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่เสร็จเราก็จะประคองผลผลิตของเราเพื่อที่จะทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตให้ได้ดีนะครับ นั่นเป็นประเด็น ส่วนที่เป็น คำถามแล้วก็ขอคำแนะนำ ก่อนอื่นครับเราต้องมาดูในเรื่องของพยากรณ์หรือการคาดการณ์ในลักษณะอากาศ ผมก็นำเรียนแล้วว่าโอกาสที่เราจะเริ่มเห็นฝนเนี่ยก็คือประมาณวันที่4ที่5พฤษภาอาจจะมีเล็กน้อย แต่ฝนจะมาให้เห็นพอเป็น ภาพที่ชัดเจนก็คือในราวประมาณกลางเดือนพฤษภาคมอันนี้คือฐานข้อมูล นะครับบางข้อมูลอาจจะบอกว่านู่นปลายพฤษภาอันนั้นก็จะเป็นประเทศไทยนะครับเราจะดูเฉพาะภาคตะวันออกเรา เพราะฉะนั้น ในส่วนของกรณีท่านที่จะจัดการในเรื่องของการ ดูแลผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าต่อไป เราจะต้องเร่งหรือไม่ก็ในเมื่ออากาศไม่เอื้อ ปัจจัยเรายังไม่พร้อมคำว่าอากาศไม่เอื้อคืออุณหภูมิที่สูงจัดเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะเข้าไปกระบวนการจัดการอย่างไร มันก็ไม่สามารถที่จะไป ดำเนินการได้ด้วยความร้อนความแห้งแล้งนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ เราก็จะประคับประคองไป สิ่งที่เราจะดูแลจัดการก็คือท่านต้องหันกลับไปดูว่าแผนการผลิต ของเราในฤดูการผลิตหน้าเนี่ย เราจะวางแผนไหนถ้าเราจะเป็นกลุ่มผู้ทำสารหรือทำหัวธรรมชาติ วันนี้ เราอาจมีความจำเป็นที่จะต้องดูแล คือดูแลหมายความว่าดูแลฟื้นฟูสภาพใบเดิมให้กลับเข้ามามีความสมบูรณ์ กรณีของการที่จะไปทำการตัดแต่งกิ่งโดยสภาวะตรงนี้เราก็สามารถดำเนินการได้ถ้าในส่วนของท่าน ขณะนี้เนี่ย มีการแตกใบอ่อนมีแขนงมีกระโดงอยู่ภายใน แต่ถ้าเรา ยังไม่ได้เป็นผู้ที่วางแผน ในเรื่องของการทำทุเรียนทำสารหรือทุเรียนหัวธรรมชาติ เราก็อาจจะ ชะลอการจัดการการกระตุ้น การ บำรุงเนี่ยออกไปได้โดยประคับประคองในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำต่อไป ก็สรุปง่ายๆคือถ้าเราจะวางแผนทำเร็วเราก็ต้องเดินหน้า แต่ถ้าเราจะทำแบบธรรมชาติเราก็ แค่ประคับประคอง เพราะฉะนั้นในกรณีการตัดแต่งกิ่งการใช้สารกระตุ้นการเรียกรากการปรับปรุงดิน ล้วนแต่เป็นส่วนที่เราก็จำเป็นสูตรสำเร็จ พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้เนี่ย ให้เข้าใจว่า เราจะดำเนินการเมื่อ สภาวะ อากาศเอื้ออำนวย สิ่งที่เราลงทุนไปจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าถามในความคิดหรือในมุมมองของผมเองนั้นเราก็นำเรียนว่าก็รออีกสักหน่อย นะครับเพราะคาดการณ์ว่าในราวกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ย ฝนฟ้าก็จะมาแล้ว ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายอุณหภูมิที่เคยสูงจัดที่เขาบอกว่าอีก10วันเราจะผ่านฤดูร้อนก็ขอให้มันผ่านไป ถ้าสวนใดก็ตามที่มีน้ำต้นทุนดีซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ต้องพูดไว้แค่นั้นเองนะครับ พื้นที่ในหลายๆพื้นที่ที่ไม่เคยประสบภัยแล้งไม่เคยซื้อน้ำปีนี้ก็ต้องซื้อน้ำผมก็อยากจะให้ท่านประคองไปเรื่อยๆในเวลานี้ ถามว่าแล้วการตัดแต่งล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับเราต้องเข้าใจพฤติกรรมอยู่เรื่องว่าการตัดแต่งกิ่ง หรือการตัดแต่งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้น ให้เกิดการแตกใบอ่อน ถ้าเราดำเนินการในช่วงร้อนจัดแล้งจัด แล้วไปกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อน มันก็จะกลายเป็นประเด็นในเรื่องของความเสียหายเพราะว่าเราไปเบี่ยงเบนพฤติกรรมของต้น ในสภาวะอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยก็เหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนหลายท่านส่งใบมาให้ดูครับใบมันเล็กใบมันแกลนใบมันแคระแกนใบมันก้านเหลือง ผมก็บอกว่านี่มันหน้าร้อนและมันก็เป็นหน้าแล้ง ถึงเราจะใส่ต้นทุนอย่างไรมันก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้ แค่ให้เขาคงไว้ได้เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าแล้วเราจะ รอไปอีกนานไหมก็แค่ 1-2 สัปดาห์ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่าการตัดแต่งเนี่ยมันมี2ความหมายการตัดแต่งกิ่ง เราจะดำเนินการเมื่อไหร่เมื่อทุเรียนของเราเริ่มเห็นสภาวะการแตกใบอ่อนเพราะว่าการแตกใบอ่อนของทุเรียนมันเป็นภาษาใบที่บอกให้เรารู้ได้นะครับว่า สิ่งที่เขาเกิดขึ้นก็คือสภาพอากาศเอื้ออำนวย น้ำในดิน คุณภาพดินเริ่มดีขึ้นระบบรากเริ่มสร้างได้แล้วรากเดินก็คือใบเดิน ตรงนั้นคือการตัดแต่งกิ่งแต่ในช่วงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะแต่งแขนงติ่งกระโดงตรงนี้เราสามารถปฏิบัติได้อยู่แล้วครับเพื่อให้แรงงานของเรานั้นทำงานทันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ให้เป็นประเด็นตรงนี้ว่าแขนงกระโดงภายในเราดำเนินการได้แต่การตัดแต่งกิ่งที่ดีควรรอให้ทุเรียนแตกใบอ่อนก่อนเพราะนั่นคือสิ่งที่เป็นภาษาใบที่บอกให้เรารู้ ประการต่อมาในเรื่องของการชักนำหรือการกระตุ้นระบบราก คือถ้าเรา เป็นผู้ที่ วางแผนในการบริหารจัดการคือวางแผนการผลิตอย่างทุเรียนเนี่ยเราจะทำสารเราจะทำให้เร็วจะทำหัวธรรมชาติ หลักการสำคัญคือเราเก็บใบเดิมไว้ นะครับเมื่อเราเก็บใบเดิมไว้แล้วรอจังหวะ จังหวะก็คือการกระตุ้นหรือการชักนำเราจะดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อสภาพอากาศเขาพร้อมคือมีฝนตกดังนั้นในกรณีที่เรามีน้ำต้นทุนเพียงพอ ย้ำนะครับว่าถ้าเรามีน้ำต้นทุนเพียงพอ ท่านจะ ดำเนินการกระตุ้นระบบรากจะกระตุ้นใบก็ดำเนินการได้ แต่ถ้าจะให้ดี เรามีน้ำต้นทุนส่วนหนึ่งเรารอสภาพอากาศอีกส่วนหนึ่งเมื่อมีฝนตกมีความชื้น คือไม่ต้องถึงขนาดตกเป็นธรรมชาตินะครับแค่อุณหภูมิในกลางวันให้มันลดลงมาบ้างและเรามีน้ำเพียงพอเราก็สามารถที่จะดำเนินการไปชักนำให้เขาเกิดการแตกใบอ่อนได้ก็คือทั้งทางระบบรากและทางใบ ในการทั้งระบบรากนั้นก็คืออาจจะเริ่มจากการปรับปรุงโครงสร้างดินท่านอาจจะใส่โดโลไมต์นะครับท่านอาจจะใส่สาร ปรับปรุงดินท่านอาจจะใส่ในส่วนของสารเรียกราก humic acid ร่วมกับ fulvic acid คือประเด็นตรงนี้ย้ำนิดนึงพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่าการใช้ร่วมกันจึงจะมีประสิทธิภาพเพราะ humic acid ไปปรับค่าประจุไฟฟ้าไปปรับโครงสร้างดินแต่ส่วน fulvic acid เขาจะไปกระตุ้นหมวกรากทำให้เกิดการสร้างหมวกราก นี่คือต้องใช้คู่กันหรือกรณีที่เป็นแคลเซียมไนเตรต 1500 ซึ่งจะใช้ในการกระตุ้นระบบหมวกรากก็สามารถที่จะดำเนินการได้ควบคู่กับปุ๋ยเคมี ในส่วนของปุ๋ยเคมีท่านอาจจะเลือกปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับขนเขียว 20 cc 18 45 หรือท่านจะเลือกเคมีสูตรเสมอ ได้ทั้งนั้นครับขอให้เป็นธาตุอาหารหลัก ในส่วนของการจะไปเสริมธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ของทีมเกษตรซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้มีรายการพิเศษสุดเลยนะครับก็รอวันเวลาตามที่ผมได้ประชาสัมพันธ์มาก็จะประกอบไปด้วย TK พัด TK พัดคืออะไรก็สารมีฮิวมิกมีสารกระตุ้นระบบรากมีธาตุอาหารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงดินและการสร้างรากมี TK ซอย 1 บำรุงใบ TK ซอย 2 นะครับสะสมความสมบูรณ์ ถ้าเราต้องการให้เร็วขึ้นมาอีกนิดนึงเราก็เติมเซอร์คอนซึ่งเป็นแคลเซียมสังกะสีที่จะไปกระตุ้นหมวกรากอันนี้ก็ครบถ้วน ในเรื่องของทางดินในส่วนของทางใบนั้นก็จะประกอบไปด้วยสารสกัดสาหร่ายสาหร่ายอันก้าสาหร่ายอันจินินสาหร่ายต่างๆนะมีปุ๋ยตัวหน้าสูง อาจจะเช่นอย่างยกตัวอย่างเช่น30 15 15 หรือสูตรต่างๆหรือจะเป็นสูตรเสมอเราอาจจะบวกยูเรียไปอีกสัก200กรัมต่อน้ำ200ลิตรก็ได้ นะครับมีธาตุสังกะสีมีสาหร่ายมีอะโทนิกเราก็จะไปกระตุ้นหรือบำรุงใบ ในสภาวะที่ เวลาจะใช้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันเป็น2เงื่อนไข เงื่อนไขแรกคือยังไม่แตกใบอ่อน กับเงื่อนไขที่2เขาแตกใบอ่อนแล้วเพราะฉะนั้นการใช้ปัจจัยจึงมีความแตกต่างกัน กรณีที่ยังไม่แตกใบอ่อน เราก็จะไปใช้ปัจจัยคงเป็นพวกยูเรียสาหร่ายสังกะสีนะครับต่างๆอันนี้คือไปกระตุ้น แต่ถ้าในกรณีที่ใบอ่อนแตกแล้ว พี่นักกรต้องเข้าใจนะครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ที่เราพ่นไปเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะแยกนะครับว่าอันนี้ประโยชน์กับใบอ่อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมอาหารไปที่ใบเก่าคืออาหารก็คือปุ๋ยทางใบอาหารเสริมสูตรรวมไมโครมิก F Test SP Utilize Trainer อาหารเสริมครบสูตร ซึ่งประกอบไปด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสอะไรต่างๆอันนี้ก็คือส่วนที่จะไปเพิ่ม พลังงานให้กับใบโดยกระบวนการสังเคราะห์แสง ในส่วนของตัวที่เราเพิ่มเติมสาหร่ายสังกะสีอะโทนิกหรือน้ำตาลทางด่วนหรือจะเป็นกรดอะมิโนอันนั้นก็คือพลังงานที่จะไปช่วยใบใหม่ ก็เท่ากับว่าได้ประโยชน์ทั้งใบเก่าและใบใหม่ กรณีนี้หมายความว่า ใบอ่อนแตกแล้ว ใบเก่าก็ต้องได้รับ คือไม่ใช่ว่าเราจะไปดึงอย่างเดียวคำว่าดึงอย่างเดียวมียูเรียสาหร่ายสังกะสีเนี่ย มันก็จะได้แค่ในส่วนของใบอ่อนจำนวนมากแต่ว่าบางครั้ง ใบเก่าที่ขาดแคลนพลังงาน จะเกิดอาการถ่ายใบทันที เพราะฉะนั้นผมจึงย้ำว่าการดึงใบ ต้องมีเทคนิค กรณีของการถ่ายใบนั่นหมายถึงว่าพลังงานจากใบเก่า ถูกกระตุ้นแล้วส่งไปใบใหม่ ใบรุ่นใหม่ที่กำลังแตกตัวเองจะสละคือถ่ายใบทิ้งคือพลังงานมันไม่มีเหลือเพราะฉะนั้น ในกรณีนี้เนี่ย ผมจึงต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าการกระตุ้นคือทำให้แตกใบอ่อนแต่การบำรุงต้องบำรุงทั้งใบเก่าและใบใหม่ควบคู่กันไป ในส่วนของกลุ่มพลังงานที่สามารถนำมาใช้ได้แล้วพืชสามารถรับได้โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการต่างๆก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของพวกน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วนนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามีมากมายกลุ่มที่2เป็นกลุ่มของสารธรรมชาติคำว่าธรรมชาติคือ biostimulant คือสารธรรมชาติซึ่งจะผลิตอย่างไรก็แล้วแต่แต่เป็นสิ่งผลิตที่ได้มาจากสัตว์และพืช เป็นสารธรรมชาติก็จะเป็นกลุ่มพลังงานเป็นพลังงานโดยตรงหรือไปทำให้พืชดึงพลังงานมาใช้ อันนี้ก็จะเป็นหรือตัวสาร ที่จะไปลดสภาวะความเครียดหรือเป็นพลังงานอย่างเช่นพวกอะโทนิก นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องย้ำว่ากรณีเหล่านี้เนี่ยถ้า มันมีเหตุจำเป็น หมายความว่ามีอาการถ่ายใบ หรือแสดงอาการไม่ดีเราจึงจะใช้แต่ถ้าพื้นฐานใบเดิมดีคุณภาพใบเก่าเราบำรุงมาดีมีการแตกใบอ่อนเราก็ต้องเติมเข้าไปทั้งทางดินและทางใบเขาก็จะมีส่วนที่จะไปช่วยให้การฟื้นฟูสภาพใบเป็นปกติปัจจัยในลักษณะของเชิง ที่เราจะต้องไปเติมเพื่อ ให้เขาแก้ปัญหามันก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ